สวัสดีค่ะ เจอกันค่ะกับครูพิมพ์นะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ ของชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ เจอกันเป็นคลิปที่ สี่สิบแปด แล้วนะคะ คลิปนี้คุณครูจะพาเราขึ้นวิธีทำใหม่ค่ะ ให้นักเรียนนะคะ เปิดหนังสือค่ะ หน้าที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ นะคะ เรามาดูที่ตัวอย่างในกรอบสีฟ้าของเรานะคะ พิจารณาการคูณจำนวนสามหลักค่ะกับสองหลัก ก็คือตัวตั้งจะเป็นสามหลักนะคะ ตัวคูณจะเป็นสองหลักค่ะ เรามาดูตัวอย่างร้านค้าแห่งหนึ่งขายเสื้อตัวละ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท ครั้งที่หนึ่งขายได้หกตัว ครั้งที่สองขายได้สามสิบตัวค่ะ ร้านค้าแห่งนี้ขายเสื้อได้กี่ตัวและขายได้กี่บาท เราก็ต้องหาทั้งสองคำตอบนะคะ ก็คือขายได้กี่ตัวแล้วก็กี่บาทค่ะ เรามาดูครั้งที่หนึ่งนะคะ ครั้งที่หนึ่งขายได้หกใช่ไหมคะ ครั้งที่สองขายได้สามสิบ ขายได้หกนะคะ ก็คือหกคูณกับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าค่ะ เท่ากับเท่าไหร่คะ เราจะค่อยมาหาข้างล่างต่อไปค่ะ ครั้งที่สองขายได้สามสิบก็คือสามสิบคูณกับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าใช่ไหมคะ ขายเสื้อสองครั้งค่ะ ได้หกบวกกับสามสิบเท่ากับสามสิบหกตัวใช่ไหมคะ คิดเป็นเงินค่ะ สามสิบหกคูณกับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทนะคะ หรือหก จะมีวงเล็บด้วยนะคะ หกบวกกับสามสิบ แล้วก็คูณหนึ่งร้อยยี่สิบห้าค่ะ แสดงว่า สามสิบหกคูณหนึ่งร้อยยี่สิบห้า เท่ากับเท่าไหร่คะ ถ้ามีจำนวนมากกว่าสองจำนวนนะคะ ขึ้นไปให้เราใส่วงเล็บด้วยค่ะ ก็มีวงเล็บนะคะ วงเล็บเปิดค่ะ หกบวกกับสามสิบค่ะ แล้วก็วงเล็บปิดนะคะ คูณกับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าค่ะ เท่ากับหกคูณกับหนึ่งร้อยยี่สิบห้า เท่ากับเท่าไหร่คะ ใส่วงเล็บด้วยนะคะ แล้วก็บวกอีกค่ะ แล้วก็สามสิบค่ะ คูณกับหนึ่งร้อยยี่สิบห้า เราสังเกตนะคะ ตัวหนังสือสีแดงเราจะแยกออกมา เราจะแยกออกมานะคะ เท่ากับค่ะ คูณ คูณกันออกมาทีละวงเล็บนะคะ วงเล็บที่แรกค่ะ ก็คือหกคูณกับหนึ่งร้อยยี่สิบห้า เท่ากับเจ็ดร้อยห้าสิบนะคะ วงเล็บที่สอง สามสิบ คูณกับหนึ่งร้อยยี่สิบห้า เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ค่ะ แล้วก็เอาสองจำนวนนี้นะคะ มาบวกกันก็จะได้ สี่พันห้าร้อย ค่ะ ดังนั้นร้านค้าขายเสื้อได้ สามสิบหก ตัวนะคะ และได้เงิน สี่พันห้าร้อย บาทค่ะ เรามาดูอีกตัวอย่างหนึ่งข้างล่างนะคะ พิจารณาค่ะการหาผลคูณของ สามสิบหก คูณกับหนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะคะ เนื่องจาก สามสิบหก คูณกับหนึ่งร้อยยี่สิบห้า เท่ากับวงเล็บเปิดค่ะ หก บวกกับ สามสิบ นะคะ แล้วก็คูณกับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ค่ะ เท่ากับบรรทัดต่อมา หก คูณกับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แล้วก็ สามสิบ คูณกับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ก็คือ หก แล้วก็ สามสิบ จะมีด้วยกัน สอง วงเล็บใช่ไหมคะ ก็ใครจะทดเลยก็ได้นะคะ เอา หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตั้งแล้วก็คูณ สามสิบหก ตัวตั้งของเราจะต้องเป็นจำนวนที่มากเสมอนะคะ เราคูณไปทีละหลักค่ะ เอา หก ก่อน ถ้าลักษณะอย่างนี้นะคะ ตัวคูณเรามี สอง จำนวนใช่ไหมคะ หรือ สอง หลัก เราก็ต้องทำอะไรที่หลักหน่วยก่อนเสมอ หก ห้า เป็น สามสิบ ใช่ไหมคะ ก็ใส่ ศูนย์ ทด สาม ค่ะ หก สอง เป็น สิบสอง ค่ะ มีตัวทดอีก สาม เป็น สิบห้า ก็ใส่ ห้า ทด หนึ่ง นะคะ ต่อไป หก หนึ่ง เป็น หก ค่ะ บวกตัวทด หนึ่ง เป็น เจ็ด ต่อไปค่ะ เราใช้ตัวนี้คูณเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็ต้องมาดูที่หลักสิบค่ะ หรือตัวคูณหลักสิบนะคะ ก็คือ สาม เราจะต้องเขียนต่อในบรรทัดถัดมานะคะ อันดับแรกใส่เลขศูนย์ไว้รอเลยนะคะ ต่อไป สาม ห้า เป็นเท่าไหร่คะ สิบห้า ก็ใส่ ห้า ค่ะ ทด หนึ่ง สาม สอง เป็นเท่าไหร่คะ เป็น หก ค่ะ บวกตัวทด หนึ่ง ก็เป็น เจ็ด นะคะ เราจะต้องเขียนเยื้องออกมาเรื่อยๆนะคะ เยื้องๆออกมาเรื่อยๆ ต่อไป สาม หนึ่ง เป็น สาม ใช่ไหมคะ ก็เขียนออกมา บวกกันค่ะ ศูนย์ บวก ศูนย์ ได้ ศูนย์ ห้า บวก ห้า เป็น สิบ ค่ะ ก็ใส่ ศูนย์ นะคะ ทด หนึ่ง ต่อไป เจ็ด บวก เจ็ด เป็น สิบสี่ บวกตัวทด หนึ่ง เป็น สิบห้า ก็ใส่ ห้า ทด หนึ่ง ค่ะ ต่อไป สาม มีตัวบวกไหมคะ ไม่มี แต่มีตัวทดค่ะ ก็บวกอีกตัวทด หนึ่ง เป็น สี่ ก็ตอบเหมือนกันค่ะ ก็คือ สี่พันห้าร้อย เหมือนกันนะคะ เปิดหนังสือนะคะ หน้าที่ หนึ่งร้อยสิบห้า ต่อเลยค่ะ เราเปิดแล้วใช่ไหมคะ ห้าสิบสี่ คูณกับ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบหก นะคะ แล้วก็พิจารณาความสมเหตุสมผลด้วยค่ะ นั่นก็คือเราจะต้องมีการประมาณค่าเข้ามาเกี่ยวด้วยนะคะ เรามาดูตัวอย่างเลยค่ะ อันดับแรกเราจะต้องหาผลคูณในช่องนี้ก่อนนะคะ ตัวตั้งจะต้องเป็นจำนวนที่มากเสมอก็คือเอา หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบหก ตั้งคูณกับ ห้าสิบสี่ อันดับแรกคูณที่หลักหน่วยก่อน ก็เอา สี่ นะคะ ไปคูณก่อน สี่ หก เป็นเท่าไหร่คะ สี่ หก เป็น ยี่สิบสี่ ก็ใส่ สี่ ค่ะ ทด สอง สี่ เจ็ด เป็นเท่าไหร่คะ ยี่สิบแปด บวกตัวทดอีก สอง เป็น สามสิบ ก็ใส่ ศูนย์ ค่ะ ทด สาม ต่อไป สี่ สอง เป็น แปด ใช่ไหมคะ บวกตัวทดอีก สาม เป็น สิบเอ็ด ค่ะ ก็ใส่ หนึ่ง ค่ะ ทด หนึ่ง ต่อไปก็ สี่ หนึ่ง เป็น สี่ บวกตัวทดอีก หนึ่ง ค่ะ ก็เป็น ห้า นะคะ อันนี้ก็คือ สี่ เราคูณไปแล้ว เราก็ต้องมาดูที่ ห้า ค่ะ ในบรรทัดต่อมาเราก็ต้องใส่เลขศูนย์ไว้ หนูจะต้องเขียนเยื้องๆไปเรื่อยๆนะคะ ตามหลักเลยค่ะ ห้า หก เป็นเท่าไหร่คะ เป็น สามสิบ ค่ะ ก็ใส่ ศูนย์ นะคะ ทด สาม อีก บางครั้งอาจจะไม่ตรงไม่เป็นไรค่ะ เราก็ต้องเขียนเยื้องไปเรื่อยๆ เขียนเยื้องไปเรื่อยๆ ให้ตรงหลักไปเรื่อยๆนะคะ ก็ต่อไปค่ะ ห้าเจ็ด เป็นเท่าไหร่คะ ห้าเจ็ด เป็น สามสิบห้า ค่ะ มีอะไรคะ มีตัวทดอีก สาม ค่ะ เป็นเท่าไหร่ สามสิบแปด ค่ะ ก็ใส่ แปด นะคะ ทด สาม ในหลักถัดไปค่ะ ต่อไป ห้าสอง เป็นเท่าไหร่คะ เป็น สิบ ค่ะ ห้าสอง เป็น สิบ บวกอีก สาม เป็นเท่าไหร่คะ เป็น สิบสาม ก็ใส่ สาม ค่ะ ทด หนึ่ง นะคะ ต่อไป ห้าหนึ่ง เป็นเท่าไหร่คะ เป็น ห้า ค่ะ บวกกับอีกตัวทด หนึ่ง ค่ะ เป็น หก แล้วก็เอา สอง จำนวนนี้ค่ะ ที่เราคูณได้นะคะ มาบวกกัน บวกกันแล้วก็จะเป็นผลลัพธ์ค่ะ สี่บวกศูนย์ได้สี่นะคะ ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ หนึ่งบวกแปดได้เก้า ห้าบวกสามเป็นแปด หกไม่มีทำไงคะ ชักลงมาข้อนี้ตอบ หกหมื่นแปดพันเก้าร้อยสี่ นะคะ เรามาดูที่ข้างๆเลยค่ะ พิจารณาความสมเหตุสมผลนะคะ เราก็ต้องปัดค่ะ ก็การประมาณค่านั่นเองค่ะ เราจะต้องประมาณ ห้าสิบสี่ ค่ะ เป็นเท่าไหร่ ถ้าเป็น ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ เราก็ต้องมาประมาณค่าในหลักสิบนะคะ เราจะต้องประมาณเป็นหลักสิบ หลักสิบของเราเป็นเลขห้า หลักหน่วยเป็นเลขสี่ ถ้าเราจะประมาณหลักสิบ เราก็ต้องดูที่หลักหน่วย หลักหน่วยของเราเป็นสี่ ถ้าเป็น ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ ให้เราคงค่าหลักสิบไว้เหมือนเดิม แล้วก็เปลี่ยนหลักหน่วยเป็นเลขศูนย์นะคะ อันนี้เราก็ต้องคงค่าหลักสิบไว้เหมือนเดิมก็คือห้า แล้วก็เปลี่ยนหลักหน่วยเป็นเลขศูนย์ก็คือ ห้าสิบ นั่นเองค่ะ เราจะประมาณได้ก็คือ ห้าสิบ นะคะ ต่อไปค่ะ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบหก ค่ะ ก็จะประมาณค่าได้ก็คือ หนึ่งพันสามร้อย นะคะ และตรงนี้ค่ะ ให้เรานำค่าประมาณที่เราหาได้นะคะ มาคูณกันค่ะ เอา ห้าสิบ คูณกับ หนึ่งพันสามร้อย นะคะ ก็จะเท่ากับ หกหมื่นห้าพัน ค่ะ แสดงว่าประมาณได้เหมือนกันไหมคะ สมเหตุสมผลหรือเปล่า หกหมื่นห้าพัน ตรงนี้สามารถประมาณได้ก็คือเป็น เจ็ดหมื่น เหมือนกัน หกหมื่นห้าพัน ตรงนี้นะคะ สามารถประมาณได้ก็คือ เจ็ดหมื่น ตรงนี้ก็เหมือนกันค่ะ ผลคูณที่เราหาได้ หกหมื่นแปดพัน ก็สามารถประมาณได้ก็คือ เจ็ดหมื่น แสดงว่าข้อนี้ประมาณเหมือนกันนะคะ สมเหตุสมผลค่ะ เรามาดูอีกหนึ่งข้อค่ะ จะมีด้วยกันสองข้อนะคะ แต่คุณครูจะทำให้เราดูข้อนึงค่ะ อีกข้อนึงหนูทำเองนะคะ คุณครูจะทำข้อที่สองให้ดูค่ะ ข้อที่หนึ่งหนูทำเองนะคะ ข้อที่สองก็คือ หกพันเก้าร้อยสามสิบสี่ ค่ะ คูณกับ เจ็ดสิบเอ็ด นะคะ อันดับแรกเราจะต้องทำตรงนี้ก่อน ก็คือคูณกันก่อนนะคะ ก็ตัวตั้งจะต้องเป็นจำนวนที่มากค่ะ ก็คือ หกพันเก้าร้อยสามสิบสี่ ตั้งคูณกับ เจ็ดสิบเอ็ด นะคะ ต่อเลยค่ะ ก็เวลาคูณนะคะ เราจะต้องเริ่มต้นที่หลักหน่วยเสมอค่ะ ตัวคูณก็ต้องเริ่มต้นที่หลักหน่วยเหมือนกันนะคะ ดูเลยค่ะ หนึ่งคูณสี่ได้สี่ หนึ่งคูณสามได้สาม หนึ่งคูณเก้าได้เก้า หนึ่งคูณหกได้หกนะคะ บรรทัดต่อมาเราจะต้องคูณหลักสิบค่ะ เอาหลักสิบไปคูณนะคะ เราก็ต้องใส่เลขศูนย์ไว้ก่อน ต่อไปเลยค่ะ เจ็ดคูณสี่เท่ากับยี่สิบแปด ก็ใส่แปดค่ะ ทดสอง เจ็ดคูณสามเท่ากับเท่าไหร่คะ เจ็ด สามเป็นยี่สิบเอ็ดค่ะ บวกตัวทดอีกสองเป็นยี่สิบสามค่ะ ก็ใส่สามค่ะ ทดอะไรคะ ทดสองอีก ต่อไปนะคะ เจ็ด เก้าเป็นเท่าไหร่คะ เจ็ด เก้าเป็นหกสิบสามใช่ไหมคะ บวกตัวทดอีกสองก็จะเป็นหกสิบห้าค่ะ ก็ใส่ห้านะคะ ทดหกค่ะ ต่อไป เจ็ดคูณหกเท่าไหร่คะ เจ็ดคูณหกเป็นสี่สิบสองใช่ไหมคะ มีตัวทดอีกหกค่ะ ก็จะกลายเป็นสี่สิบแปดนะคะ มีตัวที่จะคูณข้างหน้าอีกไหม ไม่มีแล้ว เราก็เขียนสี่สิบแปดลงไปเลยค่ะ เอามาบวกกันนะคะ ระหว่างตัวคูณในแต่ละหน่วยนะคะ ก็คือตรงนี้หลักหน่วย ตรงนี้หลักสิบ เอามาบวกกันค่ะ สี่บวกศูนย์ได้สี่ สามบวกแปดเป็นสิบเอ็ดค่ะ ก็ใส่หนึ่งค่ะ ทดหนึ่ง เก้าบวกสามเป็นเท่าไหร่คะ เป็นสิบสอง บวกตัวทดหนึ่งเป็นสิบสามค่ะ ก็ใส่สามค่ะ ทดหนึ่ง ห้าบวกหกเป็นเท่าไหร่คะ เป็นสิบเอ็ด แล้วก็มีตัวทดอีกหนึ่งค่ะ เป็นสิบสองนะคะ ก็ใส่สองค่ะ ทดหนึ่ง แปด มีตัวบวกไหมคะ ไม่มี แต่เรามีตัวทดหนึ่งค่ะ ก็เป็นเก้านะคะ สี่ทำไงก็ชักลงมาค่ะ ข้อนี้นะคะก็จะมีผลคูณอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นสองพันสามร้อยสิบสี่ ค่ะ ต่อมาค่ะ เรามาดูพิจารณาความสมเหตุสมผลนะคะ เนื่องจากค่ะตรงนี้เป็นหลักพันใช่ไหมคะ ถ้าเราจะประมาณในหลักพันเราก็ต้องดูที่หลักร้อยค่ะ หลักร้อยของเราเป็นเลขเก้าใช่ไหมคะ ถ้าเป็น ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ให้เราบวกเพิ่มอีกหนึ่งจำนวนค่ะในหลักพัน หลักพันคือเลขหก หกบวกหนึ่งก็จะเป็นเจ็ดใช่ไหมคะ พอเราบวกกันแล้วเราก็เปลี่ยนหลักร้อยค่ะ ไปจนถึงหลักหน่วยเป็นเลขศูนย์ให้หมด ข้อนี้จะมีค่าประมาณอยู่ที่ เจ็ดพัน นะคะ ต่อไปค่ะ เจ็ดสิบเอ็ด ประมาณได้เท่าไหร่คะ ถ้าเป็นหลักสิบเราก็ต้องดูที่หลักหน่วย หลักหน่วยเป็นเลขหนึ่ง ถ้าเป็น ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ให้เราคงค่าหลักสิบไว้เท่าเดิมค่ะ แล้วก็เปลี่ยนหลักหน่วยนะคะ เป็นเลขศูนย์ค่ะ ก็จะมีค่าประมาณ เจ็ดสิบ นะคะ และค่ะ เอามาคูณกัน เอา เจ็ดพัน ค่ะ คูณกับ เจ็ดสิบ นะคะ ก็จะได้ สี่แสนเก้าหมื่น นะคะ อันนี้ก็ สี่แสนเก้าหมื่น เหมือนกัน แสดงว่าสมเหตุสมผลหรือเปล่า สมเหตุสมผลกันนะคะ เรามาดูการบ้านของเราค่ะ การบ้านแบบฝึกหัดค่ะหน้าที่ สี่สิบเก้า และหน้าที่ ห้าสิบ นะคะ ให้หนูทำตามตัวอย่างคุณครูนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าคุณครูจะมาเฉลย สำหรับคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ